ทำไมหน้าเหลือแค่นั้นอ่ะ
ฮะ
ผอมลง
หลายคนทักว่า
ผอมลง
ผอมลงเออ
น้องนายผอมลงเยอะมาก
ใช่ก็จริงๆคุมน้ำหนักมาสักพักแล้วใช่เรามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ตอนปลายปีครับแต่แต่ยังไม่บอก
เอ๊ะ จะเป็นร่างทองเหรอ
จะเป็นร่างทองอีกคนเหรอ
จะเป็นร่างทองอีกคนแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
โอ้ย
อ่า
คือเป็นเป็นความตั้งใจที่เราจะลีนเองอยู่แล้วพอดี
รอติดตาม ใช่ใช่เราทำมาสักพักแล้วครับผมควบคุมน้ำหนักตัวเองมาสักพัก
หายไปกี่โลแล้วคะตอนนี้
จุ๊
เอา
อ๋อ
ๆเดี๋ยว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 มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
คือลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
แต่คนก็ไปไปโฟ
ร่างทองมาแน่ๆ
อะไรนะ
ร่างทองมาแน่
รอดู
เดี๋ยวรอดู
ๆโอ้ย
รอดูก่อนยังไม่บอก
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่ช่วง
สักพักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อนอะไร
เหมือนมันมาผอมช่วงนี้คนก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นผลมาจาก
เป็นแบบ
อ๋อ
ตอนสภาพหัวใจหรือเปล่า
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงนะครับก็
อืม
ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินกินอิ่มอยู่
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนเราเป็นห่วงเราในเรื่องแบบว่าเออเอออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออผอมลง
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบโอ้ยผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
ซึ่งมีคนเข้ามาทักเรื่องนี้เยอะแค่ไหนคะตั้งแต่ช่วง
ก็เอ่ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็ไม่ได้เจอนานก็ถาม
อ๋อ
ไปทำงานไปอะไรก็เป็นเรื่องปกติ
ส่วนใหญ่แบบมาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมเขาลดทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้วหรือ
โอ้ไม่ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> แต่ว่า ก็ทุกคนก็ก็ถามเป็นรู้ด้วยความเป็นห่วงเราก็เออขอบคุณมากเลยที่แบบยังยังคิดถึงเรายังนึกถึงเรา
อืม
งั้นพี่
แล้วจริงๆ ตอนนี้สภาพจิตใจของนายเรียกว่าใกล้เต็มร้อยหรือยังคะหรือว่ายังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อยากอยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
ยังยังไม่คุยกับเฟิร์นบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
อืมไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับผมก็มีถ่ายโฆษณามีช่วงนี้ถ่ายโปรโมทหนังก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียวเลย
เหมือนงานช่วยฮีลใจให้เราแบบไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ดีครับทำงานทำงานเรื่อยๆทำตลอดยาวๆตอนนี้
แต่ดูเหมือน ดูเหมือนนายก็ยังมีเหมือนยังกังวลยังดูหน้าตาคิดคิดเครียด
เออ มีความกังวลอะไรไหม
อืมมันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยดูแลร่างกายหัวใจดูแลเอ่อสภาพทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไปก่อน
เรียกเรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้
เออไปกับมันนะแม่
ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ เออวันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ
การการ
ตอนนี้คุณนายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงมันมันคุ้นชินหรือยังหรือยังไงไหม
ทุกวันนี้ก็ยังเจอหน้าผู้จัดการ <laughs> เจอหน้า ทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลยก็ก็
เออ
ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากๆอะไรนะ
โทรศัพท์มันเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครให้แชทหา
อะไรนะ
<laughs> แบบโทรศัพท์มันเงียบเหงาไม่มีใครให้แชทหาอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเงียบเหงา
แชทเรื่องบ้านเนี่ยตามตามตามเรื่องบ้านตลอดเลย
อ่า
เออ
แล้วก็เดี๋ยวใกล้จะถ่าย
คุย
YouTube แล้ว
คุยกับช่างแทน
คุยกับช่างคุยช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็
เออ เออ
พี่เหนื่อยไหมวันนี้
อ๋อ
แสดงแสดงว่าวิธี
เออวิถีชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไป
วิวิถีชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็
อืม
เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้น
พี่ขอย้อนค่ะคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
พี่น็อตพี่น็อตวอ
วออะไร
อ๋อใช่
อ๋อเออ
ว่าขายรถเพราะเราอยากที่เอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
ใช่ใช่
เออ
จริงๆผมก็อย่างที่ที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่างครับไม่ไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปล แปลว่าคือสิ่งที่นายขายออกไปมันไม่ได้มี ผลว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
กันนะครับผม
เราความรักหลังจากนี้นายมองยังไงบ้างว่าแบบเราจะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครไหมหรืออะไรแบบนี้
ความรักยังเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามอยู่ก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน ถูกไหม
โอบกอดตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองเยอะ
พี่นายคะตอนนี้อะไรที่ทำให้พี่นายยิ้มได้อะ
ๆคนที่มาดูมานะแมนแล้วมี feedback
เอ้ย
บอกไปว่าถ้า
ผมอยากผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้
อ๋อ
พร้อมค่ะ
ถ้านายถ้านายจะยิ้มได้ก็คือทุกคนต้องมาดูหนัง
ใช่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจทางผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วกัน
เออ
โอ้
โอ้ย
นาทีนี้เราต้องขาย
เออเราขาย
ใช่โอเคครับได้เดี๋ยวมีเข้าดูโรงกันไหมครับรอบสองทุ่ม
โอเคไหม
อ่า
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่